ที่เรียกกันว่าอหิงสาหรือสันติวิธีนั้น เราไม่ได้ทำเพราะเราใช้จำนวนมากเข้าข่มเพียงอย่างเดียวแน่นอนจำนวนมากเข้าข่มเป็นการแสดงออกว่าประชาชนมวลมหาประชาชนมีความพร้อมใจมีเจตจำนงทางการเมืองมีการแสดงออกถึงอำนาจอธิปไตยที่ต้องการจะหยุดยั้งการใช้อำนาจรัฐที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้น แต่การใช้อำนาจนี้ เราจะหยุดยั้ง ไม่ใช่หยุดยั้งด้วยกำลัง ไม่ได้หยุดยั้งด้วยการประทุษร้ายเราหยุดยั้งเพื่อให้ท่านทำหน้าที่ให้เกิด ผลร้าย หรือใช้อำนาจให้เกิดผลร้ายแก่ระบบการปกครองไม่ได้ต่อไป แต่ทั้งหมดที่เราทำเพื่อสร้างความไว้วางใจ ให้คนทั้งชาติเห็นว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยและปวงชนชาวไทยจะขอเรียกคืนเพราะฉะนั้นการต่อสู้ไม่ใช่เป็นการต่อสู้เพื่อทำร้ายกันแต่เป็นการต่อสู้เพื่อแสวงหาความไว้วางใจระหว่างพี่น้องประชาชนและไม่ใช่เฉพาะพี่น้องประชาชนที่มาร่วมประท้วงเท่านั้นยังรวมถึงประชาชนที่อยู่ที่บ้านและประชาชนที่เห็นต่างจากเรารวมทั้งพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดงด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง การเอาชนะครั้งนี้แน่นอนอาศัยจำนวนแต่ไม่ใช่ใช้กำลังประทุษร้าย การเอาชนะครั้งนี้เป็นการเอาชนะใจ เปรียบเสมือนพระพุทธองค์ที่จะปราบมารเปรียบเสมือนกับผู้มีเมตตาจะหยุดช้างซึ่งกำลังมัวเมาให้มันถูกสะกดอยู่นิ่งกับที่ได้ด้วยอำนาจของความเมตตาด้วยความสงบด้วยสันติและทำให้เกิดระลึกรู้ได้ว่าเราจะหยุดท่าน ขอให้ท่านจงอยู่ในความสงบอยู่ในกฎหมายเราจะไม่ทำร้ายท่านและเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านไว้วางใจเราเพื่อให้ท่านไว้วางใจว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนและปวงชนสมควรจะเอาอำนาจนั้นคืนมา พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่มาในวันนี้ล้วนแล้วแต่ มาแสดงความเป็นปฏิปักษ์กับความฉ้อฉลและความทุจริตทั้งปวง มาในวันนี้เพื่อแสดงความเป็นปฏิปักษ์ กับผู้ที่ เป็นคนโกงเป็นคนทุจริตเป็นคนฉ้อฉล แต่เราไม่ได้แสดงความเป็นปฏิปักษ์กับพี่น้องเสื้อแดงนะครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเสื้อแดงเป็นประชาชนเหมือนกันแม้จะเห็นต่างแม้จะเห็นผิดเราต้องพร้อมจะให้อภัย หากว่าเราจะเอาโทษเราจะเอาโทษคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังคนโกงและคนทุจริตที่อาศัยเงินอาศัยอำนาจมาหลอกลวงคนอื่นใช้อำนาจอย่างฉ้อฉลเท่านั้น